สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า จ้ากับยายน้องสิ บักนาวเยอะแยะบักนาวหลายๆเพื่อนๆเอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งบักนาว จนว่าเอาใส่ตู้ไว้บัดมันโลนนะคะมันโลนมันก็เลยหน่วยบ่เสมอกันกะยายน้องก็ใส่ตู้ไว้นะก็ใส่ตู้ไว้ ขนาดใส่ตู้ไว้มันก็ยังเน่าทิ้ง ใส่ตู้ไว้หลายมื้อแล้วค่ะเพราะมันเยอะแยะค่ะยายน้องก็เลยเอ้ยแบบว่ามันก็คือบ่ว่างนะคะมันยากเนาะค่ะมันยากก็ยายน้องก็อยากว่าจะเอามาเฮ็ดไอ้น้ำยาล้างจานก็เก็บมื้อนั้นมื้อนี้เนาะค่ะเก็บแล้วก็เอายัดเข้าตู้เข้าตู้ไว้บัดนี้ก็พองเน่าทิ้งพองนี่ก็คัดออกคัดทิ้งไปก็บ่แม่นน้อยๆนะคะบัดนี้ก็ อันหน่วยใดที่มันพอที่เฮาสิ จังซี่เฮาพอที่จะเซ็นถิ่มเฮาก็เซ็นถิ่มไปแต่ว่าบัดด้านมันดีเฮาก็เอาอยู่จังซี่เนาะค่ะค่ะเฮาก็จะหั่นหั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันเนี่ยคือไอ้น้ำบักนาวก็จะดีอยู่แต่ว่าไอ้ช่วงจังซี่มันบ่ดีเฮาก็เอาทิ้งเอาทิ้งนะคะแล้วเฮาก็หั่นนะคะหั่นบักนาวเอาบักนาวเฮ็ดเฮ็ดน้ำยาล้างจานค่ะรอบนี้ค่ะยายน้องก็จะเอาบักนาวนะคะ หั่น หั่นบักนาว ค่ะเบิ่งดูหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นะคะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หน่วยน้อย ก็ก็น้ำเยอะคือกันนะคะน้ำเยอะอยู่หน่วยใหญ่น้ำก็เยอะนะคะหน่วยน้อยน้ำก็เยอะค่ะหั่น ค่ะก็ยายน้องก็จะหั่นหั่นเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะก็ส่วนใดที่มันบ่ดีเฮาก็เฉือนทิ้งที่จังซี่ยายน้องว่านะคะส่วนไหนมันบ่ดีก็เฉือนทิ้ง เพราะว่า ไอ้ถ้าเราจะเอาทิ้งเบิดก็เสียดายไงคะ เสียดายเพราะว่าส่วนที่มันเหลือมันก็ดีนะคะมันดีแล้วก็มีน้ำนะคะหน่วยน้อยๆนี่อันแบบว่ามันหน่วยบ่ทันได้เต็มที่นะคะมันดกหลายมันก็เลยหน่วยบ่ทันได้เต็มที่หน่วยบ่ทันใหญ่ดีนะคะแต่ว่ามันเป็นบักนาวน้อยไงมันน้ำมันก็เลยเยอะนะคะน้ำเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เฮ็ด เฮ็ดไปจังซี่ล่ะค่ะเนาะก็ ค่ะบ่เสียดายเสียดายเฮาก็เอาจากขนาดใส่ตู้ไว้ก็ยังเสียนะคะบัดนี้ก็เคย เคยนะคะเคยคัดเคยแบบว่าคั้นน้ำบีบเอาน้ำ เอาเอาเอาเครื่องบีบเครื่องคั้นน้ำมันไว้ไว้กินไง ว่าเอาไว้กินนะคะเอาใส่ตู้ใส่หยังไว้ ก็ก็บ่กินนะคะเอาเอาใส่ไว้ก็บ่กิน เอาก็บ่กินก็ปฏิกินก็ไปกินเอ่อหน่วยสดมันคือเก่านะ <laughs> ก็ไปเอาหน่วยสดๆมากินคือเก่านะคะก็เบิ่งดูบักนาวหลายๆจังซี่ยายน้องสิหั่นแล้วง่ายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหั่นบ่แล้วง่ายดอกจ้ะก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปแล้วยามใดก็ ก็คือแล้วนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยมันก็บ่เป็นหยังมันก็ยังดีๆอยู่นะคะเนี่ยอืม ค่ะขันด้านในก็ดีๆอยู่ ค่ะเฮาก็พอที่จะคั้นคั้นเอา เอาไปเฮ็ดเฮ็ดน้ำยาล้างจานนะคะนิดหน่อยก็บ่อยากทิ้งมันนะคะค่ะโอ้ยเอาไปใส่ก็บ่เบิดไงค่ะ มันเยอะน่ะมันร่วงจังได๋ร่วงมันหล่น หล่นพร้อมกันคักคันแน่นะคะเพื่อนๆจ๋า เสียดายก็เอาเฮาก็เอามาแปรรูปนะคะเอามาแปรรูป อันอันหน่วยแยงซี่นี่บ่แม่นบ่แม่นของยายน้องดอกค่ะอันจังซี้อันนี้นี่เป็นของอ้ายนะคะมันคนละพันธุ์ไงคะพันธุ์หมู่เนี่ยเปลือกมันหนาไงคะมันมันมันจะเปลือกหนามันจะบ่คือหน่วยน้อยๆแบบของยายน้องน่ะคันถ้าหน่วยใหญ่ขนาดนี้มันมันเขาจะเริ่มใหญ่แต่ถ้าเขาใหญ่เต็มที่นี่ก็ก็ใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าบ่ถึงนี่ค่ะบ่ถึงนี่ความใหญ่ของเขาก็จะบ่ถึงนี่อันนี้น่ะเนี่ยของอ้ายก็โลนทิ้งคือกันค่ะของเพิ่นของเพิ่นมันหน่วยใหญ่มันโลนทิ้งยายน้องก็เลยเก็บมานะคะเก็บมาน่ะค่ะเบิ่งเปลือกก็หนานะคะอันเนี้ยเปลือกหนาเปลือกหนาแล้วก็น้ำเพิ่นก็จะจะจะบ่เยอะบ่เยอะคือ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 หมู่หน่วยน้อยๆนี่นะคะกลายเป็นเพิ่นจะก็เลยเอามาเก็บมาเสียดายของเพิ่นก็กองเต็มต้นอยู่ค่ะกองเต็มต้นอยู่นะคะยายน้องก็เอาเก็บมานะคะเก็บมา ก็เลยมันร่วมๆกันเอาใส่อันตู้อันอันนี้นี่นี่นี่ค่ะเป็นบักนาวบักนาวแป้นน้อยน้อยๆเปลือกบางแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้เต็มที่นะคะเพิ่นน่ะโลนก่อน เพิ่นโลนเพิ่นร่วงจักว่าเป็นเป็นอีหยังนะคะ ปีนี้บักนาวร่วงทิ้งบ่แม่นน้อยๆเสียดายหลายนะคะเพื่อนๆจ๋า บัดเอาใส่ตู้ไว้ก็มันก็เก็บบ่ได้โดนปานนั้นเนาะค่ะตู้ตู้เย็นก็ได้เย็นซื่อๆตู้เย็นแต่ซื่อตู้ซื่อๆเนาะ อืมเก็บไว้ก็บ่ได้โดนนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสมัยแต่กี้แต่เก่านี่ พ่อแม่เฮาเพิ่นเพิ่นพาเอาบักนาวนี่ไปฝังฝังไว้ในดินทรายเด้อค่ะ บักนาวเยอะๆนะคะถ้าบักนาวเยอะๆนี่เพิ่นจะไปฝังไปฝังไว้ในดินทรายในดินทรายเอาดินดินทรายในกองกองนั่นล่ะเอาบักนาวไปฝังไว้เวลาจะไปเอามากินก็ไปก็ไปเอามาเอามาเอามาล้างกินทีละหน่วยสองหน่วยกันเวลาเราจะกินนะคะนั่นคือสมัยตะกี้เนาะค่ะสมัยตะกี้ค่ะยายน้องก็เคยเฮ็ดอยู่ค่ะเคยเฮ็ดเพราะว่าแม่แม่น่ะก็เคยไปใส่เคยใส่ไปเอานะก็ไปเอาบักนาวมาดูเอาบักนาวใหม่ยายน้องก็จะไปเอาบักนาวอยู่นั่นล่ะอยู่ไอ้ที่ ที่เพิ่นฝังดินไว้นะคะก็เก็บได้โดนนะคะเก็บได้โดนนะคะบักนาวฝังดินเก็บได้โดนบ่คือเอาไว้ตู้ไปตู้นี่ยังยังมีโอกาสเน่ากว่าบักนาวที่เอาไปฝังดินนะคะไปฝังดินนี่เอาไว้ได้โดนนะคะได้โดนอีหลีค่ะดินทรายนะคะความมันเป็นแบบว่าความเย็นของดินมันจังไดเนาะค่ะค่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสมัยตะกี้มันบ่มีตู้เย็นเนาะเพิ่นพาเฮาเอาเก็บไว้นะเพิ่นเก็บเก็บเฮาเก็บไว้ในตู้เย็น ค่ะ จ้ามันนี่ก็ยายน้องก็สิหั่นไปเรื่อยๆแล้วค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าบ่แล้วง่ายนะก็บ่แล้วง่ายก็จะหั่นจังซี่ล่ะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆจ้าก็ ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะเพราะว่ามันมันเยอะไงค่ะมันเยอะมันบ่คือเอาบักกูดถ้าบักกูดเนี่ยเราก็สั่งเป็นกิโลเฮ็ดโลดค่ะอันนี้ยายน้องก็บ่ได้สั่งแล้วก็บ่ได้สั่งก็จะกาเอากาเอานี่ก็บ่ต่ำตาไอ้ไอ้เก้าโลนะคะเก้าโลเนี่ย เก็บแปดโลแปดโลเก้าโลนะคะเนี่ยคือกาเอานะคะแต่ว่ายายน้องยายน้องสิกาใส่ใส่แบบว่าบักกูดบักกูดกับไอ้นี่มันสิต่างกันนะคะยายน้องก็เลยเอาบักนาวขนาดนี้ยายน้องจะใส่ เอ็ม เจ็ดสิบนี่ประมาณจะสองกิโลนะคะ จะใส่ เอ็ม เจ็ดสิบ สองโล ถ้าสองโลนี่ก็จะเฮ็ดได้ประมาณจักลิตรอะ ไอ้มันก็ ก็โลหนึ่งโลหนึ่งก็จะได้จะได้เจ็ดลิตรนะคะเจ็ดลิตร เจ็ดเจ็ดลิตรก็ได้สิบสี่ลิตรนะคะจะได้จะได้สิบสี่ลิตร สิบสี่ลิตรถึงสิบห้าลิตรนะคะสำหรับเฮ็ดอันนี้สิบสี่ถึงสิบห้าลิตรนะคะการการใส่อันนี้สอง สองกิโลสิบสี่สิบห้าลิตรนี่ก็ก็จะได้ใส่โดนอยู่ค่ะได้ใส่โดนเพราะเขาใส่ในครอบครัวเขาเขาบ่ได้ไปขายไปหยังนะคะใส่ในครอบครัวเฮ็ดใส่ภายในครอบครัวนะคะเฮ็ดใส่ไปอ่าพอได้ใส่ได้สอยเพราะว่ายายน้องนี่สิเป็นคนที่ มือไปใส่ของไอ้ ตลาดเฮานะคะมันก็เป็นจังไดล่ะยายน้องไปไปมันแพ้แค่แพ้สารเคมีค่ะแพ้สารเคมีค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนั่นล่ะยายน้องค่ะพอมาเฮ็ดจังซี่ค่ะผัดผัดดีไปนะคะมือมือผัดไข้ไปนะคะมือยายน้องก็ดีไป ในการ ใส่นะคะนี่ส่วนที่มันบ่ดีให้เขาก็เอาทิ้งทิ้งจังซี่นะคะแต่ว่าที่เฮาเฉือนออกมันบ่แม่นมันบ่ดีแล้วก็มันดีอยู่นะคะเห็นบ่เสียดายนะคะเสียดายเขาก็มีน้ำมีหยังเนี่ยนะคะเขาจะมีน้ำนะคะเสียดายนะคะ ค่ะยายน้องเบิ่งไอ้ <laughs> ตามปกติแล้วก็จะบ่บ่ค่อยใส่ถุงมือนะคะที่ใส่เนี่ยก็เพราะว่ามัน บักนาวแล้วก็มันแสบมือ <laughs> ถ้ามือเขาเป็นเป็นไอ้แผลหรือสะกิดนิดๆน้อยๆสิมันจะแสบนะคะมือละมือมันก็จะบางบ่บักนาวมันเยอะนะคะจอมันจะแล้วมือยายน้องก็จะบางไว้ค่ะก็จะเฮ็ดไปจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็คอยหัดหั่นเฮาคอยหยังไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะค่ะค่ะกับสูตรเดียวสูตรเก่าที่ยายน้องเคยพาเพื่อนๆเฮ็ดให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนั่นล่ะค่ะก็คือ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลนะคะค่ะน้ำน้ำดัง น้ำดังนะซึ่งก็ยายน้องก็เตรียมไว้คือแช่ไว้ประจำนะคะน้ำดังยายน้องนี่จะมีไว้ประจำแช่ไว้เป็นปีนะคะน้ำดังก็คือน้ำขี้เถ้าเฮานะคะน้ำขี้เถ้าค่ะยายน้องก็จะใส่น้ำน้ำขี้เถ้านะคะแบบ เอ็น เจ็ดสิบกิโลนึงก็น้ำขี้เถ้าไอ้ เจ็ดลิตรนะคะน้ำขี้เถ้าเจ็ดลิตรนะคะกะต่อบักนาว บักนะไอ้บักนาวหรือบักกูดบักกูดสามกิโลนะคะบักกูดสามกิโลต่อต่อ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล มะนาวสามกิโล แล้วก็ น้ำ น้ำน้ำด่างนะคะน้ำด่างหรือน้ำน้ำขี้เถ้าน้ำขี้เถ้านะคะน้ำขี้เถ้านี่ก็ก็จะใส่เจ็ดลิตรนะคะประมาณเจ็ดลิตรใส่ใส่ใส่เจ็ดลิตรบ่ประมาณละเจ็ดลิตรแหละค่ะเจ็ดลิตรนะคะสำหรับไอ้น้ำขี้เถ้านะคะน้ำขี้เถ้าน้ำขี้เถ้าก็ซึ่งสมัยตะกี้ตะเก้าผู้เฒ่าเพิ่นพาใส่น้ำขี้เถ้าเพิ่นจะเอาขี้เถ้านะคะมามามาขัดหมอขัดขันขัดอีหยังนี่มันจะใสจะขาวจะงามนะคะน้ำขี้เถ้านั่นแหละค่ะเพิ่นเอาเอาเพิ่นจะเอาขี้เถ้านะคะมาล้างมาล้างมาขัดขัดหมอขัดหยังมันจะมันจะใสนะคะเพิ่นค่ะค่ะสมัยตะกี้เพิ่นจะเอาแบบนั้นนะคะในการใส่ใส่ขี้เถ้าในการล้างล้างนะคะทำความสะอาดจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือใส่เกลืออีกครึ่งกิโลแล้วค่ะต่อ ต่อ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลนะคะนั่นคือสูตรสูตรที่เราจะเฮ็ด ไอ้น้ำยาล้างจานค่ะจำไว้เด้อค่ะเด้อจำไว้เด้อค่ะห้ามมีผู้ใดพวกเพื่อนเฮาบักนาวเฮาเหลือเศษเหลือใส่เหลือซอยจะใส่จะบักนาวก็ได้นะคะมักเฟืองก็ใส่ได้นะคะมักเฟืองเนี่ยค่ะกะกะประมาณนี้แหละค่ะประมาณที่ยายน้องมาเนี่ยค่ะก็คือไอ้ หรือมีบักกูดตั้งแต่บักกูดสามกิโลมะกรูดสามกิโลจะบักนาวเขาก็กากาเอานะคะกาเอาเขาก็จะรู้อยู่ความกะของเขานะคะนั่นแหละค่ะ เอ็น เจ็ดสิบตัวไอ้หนึ่ง เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่ง เอ็น เอ็น หนึ่งนะคะ เอ็น หนึ่ง มะกรูดสาม มะกรูดสาม เกลือครึ่งกิโลแล้วก็น้ำน้ำดังอีก หกถึงเจ็ดลิตรนะคะค่ะผู้อยากได้เข้มข้นคักๆแบบว่าเนืดเนืดหลายๆกะหกลิตรค่ะหกหกลิตรก็ได้นะคะเอาหกลิตรถ้าถ้าเจ็ดลิตรนี่เพิ่นจะเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะบ่เนืดถึงนะคือคือคือความบีบออกมันจะมันจะบ่ข้นขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเขาใส่หกลิตรนี่ค่ะก็จะเนืดนะคะเนืดเนืดเนืด เนืดนะคะเนืดถ้าว่ายายน้องพอดไปชอบชอบความแบบว่าเทง่ายๆไงคะ อ่าแต่แต่ตีสูตรพนิดอีหลีก็คือหกลิตรแหละค่ะแต่ว่ายายน้องจะมาเสริมเป็นเจ็ดลิตรเพราะว่ายายน้องต้องการต้องการบ่ให้มันมันหนืดนะคะค่ะนั่นแหละค่ะยายน้องก็เฮ็ดจังซั่นแหละค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวยายน้องหั่นขอเวลาหั่นบักนาวนะคะหั่นบักนาวให้จบนะคะจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่หั่นแล้วนะคะเยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะเลย <laughs> จ้าเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เฮาหั่นบักนาวเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาจะคั้นก็ได้ค่ะแต่ว่ายายน้องคือสิบ่ไหวแล้วค่ะในการคั้นบักนาวนะคะมันเยอะเยอะนำแล้วก็กำลังเฮามันบ่ถึงนะคะกำลังมันบ่ถึงแล้วมันก็บ่สามารถที่จะคั้นได้ถ้าเฮาคั้นเฮาก็ค่อยบีบๆนวดๆแล้วก็นวดนวดให้ให้น้ำบักนาวเขาออกนะคะแล้วก็พยายามไอ้ตรงผิวบักนาวตรงเปลือกบักนาวเนี่ยค่ะก็จะให้ให้ให้เขามีกลิ่นให้กลิ่นตรงนั้นก็ตรงนั้นก็คือ คือมันก็จะเป็นไอ้ไอ้ นี่ไอ้เป็นไอ้น้ำมันอยู่ในเปลือกของเขานะคะมันมันมันก็จะออกมาตรงนี้นะคะแต่ว่ายายน้องเนี่ยค่ะคั้นคั้นบ่ไหวแล้วค่ะคั้นแบบนี้คือบ่ไหวนะคะคือกำลังเฮามันบ่ถึงนะคะก็ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงนะคะค่ะยายน้องก็จะทำการปั่นเอานะคะโดยวิธีปั่นถ้าปั่นเนี่ยก็ก็มันก็มันก็ดีไปจังนึงเฮาได้เฮาได้ทุกส่วนเบิดแต่ว่า แต่ว่ามันก็บ่บ่ดีตรงที่มันมีตะกอนเยอะนะคะตะกอนมันจะเยอะนะคะนี่ค่ะหลังจากปั้นแล้วนะคะยายน้องก็จะเอามากรองนะคะกรองซึ่งกับน้ำที่ยายน้องใส่นะคะจะเป็นเป็นน้ำดังนะคะเป็นน้ำแดงดังที่ยายน้องก็ได้บอกไว้แล้วนะคะสูตรของการใส่น้ำนะคะน้ำก็ ประมาณหกลิตรถึงหกลิตรถึงเจ็ดลิตรนะคะผู้ใดชอบเข้มข้นก็ใส่หกนะคะถ้าถ้าเขาบ่เข้มข้นมาจักหน่อยก็เอาใส่เจ็ดเจ็ดลิตรได้ก็แล้วก็จะมาร่วมกับไอ้ น้ำมันบักนาวที่เฮาใส่นะของของเขาอีกค่ะมันก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณลิตรหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่าใส่เจ็ดลิตรมันก็จะได้สิบสี่ลิตรแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกลิตรนึงก็จะเป็นประมาณสิบห้าลิตรนะคะในการทำนะคะถ้าเขาใส่ไอ้เอ็ดเจ็ดสิบสองโลนะคะนี่ก็คือการกรองโอ้ยหลานหน่อยก็ได้ย่านแต่บ่ได้มาบ่ายนำ <laughs> เอาบายก็บายตัวอยากบาย <laughs> ถุงที่ยายน้องใส่กล่องก็จะเป็นถุงตะไคร่นะคะถุงตะไคร่เอากล่องเอาใส่เกิดนี่ก็คือคือกล่องหยาบนะคะยายน้องจะกรองหยาบก่อนนะคะหลังจากกรองหยาบแล้วก็จะไปกรองละเอียดนะคะไปกรองละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ากรองละเอียดอีกครั้งหนึ่งโดยการใส่ผ้าขาวบางจังไดล่ะค่ะมากรองในการกรองนะคะถุงถุง ผ้านะคะถุงผ้าที่ที่เขาห่างจักหน่อยนะคะกรองเพื่อเอาเศษเศษตรงนี้ออกให้เยอะๆนะคะเอาออกซะก่อนนะคะนี่แหละค่ะเพราะเอามากรองละเอียดมันก็จะได้กรองง่ายขึ้นนะคะเพราะมันจะได้ลอด ผ่าลอดหยังเฮาง่ายนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยหลานหน่อยก็ได้เนาะก็อยากจับอยากบ่ายนำแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าอ่าให้เขาบ่ายไปนำให้เขาเบิ่งไปนำแล้วค่ะเด็กน้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเขาจะได้จดได้จำแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเอ้าเขาก็ยังมีประโยชน์นะคะมาจับถุงซอยแล้วค่ะอ่าค่ะก็กองกองออกกับปั่นๆบิดๆไปนะคะบิดบิดให้มันใน จืดให้มันจืดออกนะคะแล้วก็โดยกะแล้วก็พวกเงียพวกหยังมันเราก็เอาไปไปไปทิ้งไปทิ้งไว้กองไว้เดี๋ยวเขาก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็ได้อีกเป็นสองสั้นนะคะเป็นสองสั้นค่ะจ้าหลังจากที่เนี่ยเรานี่ก็คือน้ำน้ำดังที่เขาแบ่งไว้นะคะเพราะว่ายายน้องจะใส่ใส่ไอ้นี่ก็คือก็คือใส่เอ็ดเจ็ดสิบไอ้ที่แรกลูกบอกว่าเอาเอาไอ้ว่าจะทำสองโลวันนี้ลูกก็บอกว่าเอาสามกิโลนะคะเอาเอ็นเจ็ดสิบสามโลนะคะเอาสามกับสามเพราะว่าบักนาวยายน้องเยอะไงจังไหนล่ะคะบักนาวนี่ไอ้ สิบแบบเก้าถึงสิบโลนะคะสำหรับบักนาวยายน้องนะคะเก้าถึงสิบโลนะคะมันจะเป็นเพราะว่าตามปกติก็เอ็นเจ็ดสิบหนึ่งกิโลต่อไอ้บักนาวหรือบักกูดเท่าสามกิโลนะคะวันนี้ยายน้องก็เลยจะใส่เอ็นเจ็ดสิบถึงสามโลนะคะโดยการเอาแยกเอาน้ำ น้ำดังนะคะน้ำดังหรือน้ำน้ำขี้เถ้าเขานะคะจะแยกออกมาสามลิตรนะคะเอามาสามลิตรก็มาผสมกับเกลือนะคะเกลือที่ยายน้อง ก็บอกว่าไอ้เอ็นเจ็ดสิบกิโลหนึ่งกะเกลือครึ่งกิโลนะคะเมื่อสามกิโลก็ต้องใส่เกลือหนึ่งกิโลครึ่งนะคะหนึ่งกิโลครึ่งนะคะยายน้องก็เอามาผสมผสมน้ำแล้วค่ะหลังจากนั้นแล้วยายน้องก็กรองนะคะกรองกรองน้ำเกลือนะคะกรองน้ำเกลือแล้วก็เอาเอ็นเจ็ดสิบนี่เทลงในหม้อนะคะสาม ไอ้ สามสามถุงนะคะสามถุงหรือสามโลนะคะยายน้องเทลงแล้วก็จะทำการกวนค่ะกวนกวนให้เขาเป็นเนื้อครีมขาวๆซะก่อนนะคะกวนกวนเปล่าๆซะก่อนค่ะหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยเติมน้ำนะคะเติมน้ำเกลือที่เขากรองไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าเศษเกลือที่เขากรองแล้วก็เอาไปใส่ในในบักนาวที่เขายังบ่ทันได้กรองนะคะเอาไปเอาไปใส่ได้นะคะไปใส่ผสมตรงนั้นสำหรับเศษไอ้ ไอ้นี่นะคะสำหรับเศษของ ไอ้สำหรับเศษบักนาวนะคะสำหรับเศษบักนาวนะจ๊ะเราก็จะเอา เราก็จะเอาไว้จั่งซั้นล่ะค่ะสำหรับเศษบักนาวนะคะเราก็เราก็คือ คือเราจะเอาไอ้ไอ้ ให้ให้ให้เขาไปผสมนะคะสำหรับเศษเศษเกลือยายน้องเว้าผิดนะคะขอโทษขออภัยค่ะยายน้องเว้าผิดนะคะสำหรับเศษเกลือนะคะนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าอ่าก็เราก็เอาคอยเอาเอาลงนะคะอย่าเอาลงเทื่อเดียวนะคะน้ำน้ำสามลิตรเนี่ยอย่าเอาลงเทื่อเดียวนะคะให้ตักใส่เทื่อละนิดเทื่อละหน่อยนะคะค่ะเทื่อตักลงไปค่ะยายน้องก็สิตักไปใส่ประมาณจัก ไอ้ เนี่ยค่ะเอาลงอย่าเอาลงเยอะนะคะเอาลงจักสาม สามแก้วสามแก้วสี่แก้วนะคะค่ะเดี๋ยวให้น้องก็ตักลงไปนะคะอ่าแล้วเราก็กวนนะคะกวนกวนไปไล่เดียวกันนะคะกวนไปไล่เดียวกันกวนไปเรื่อยๆนะคะกวนจนเขาเป็นเนื้อครีมนะคะเป็นเนื้อครีมสีขาวค่ะเนื้อครีมเบาๆครีมแบบไอ้สวยๆแล้วก็เป็นเนื้อครีมหรือไอศครีมนะคะคล้ายๆกับไอศครีมเขาเนี่ยค่ะกวนกวนเขาจะเอิ้นมากวนเป็นเนื้อครีมหรือเนื้อไอศครีมค่ะเฮาแล้วก็น้ำที่เฮาก็คอยเพิ่มเติมไปจนกว่าเขาจะเบิดนะคะจนกว่าน้ำเกลือที่เฮาแบ่งไว้มันจะเบิดนะคะค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็กวนเพื่อเพื่อให้เขาได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเป็นเนื้อเดียวกันกับกับน้ำ กับน้ำดังหรือน้ำเกลือที่เฮากรองไว้นะคะค่ะก็ยายน้องก็กรองไอ้ก็ก็พยายามใส่ใส่น้ำให้เบิดนะคะใส่ให้มันเบิดนะคะใส่เบิดแล้วก็เฮาก็กวนแล้วก็คนนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เฮาคนเฮานี่แล้วนะคะเพื่อนๆก็ต่อจากหั้นเฮาก็ จะ ใส่ผ้าขาวบางนะคะใส่ผ้าขาวบางมาเพื่อจะกรองนะคะผ้าขาวบางเพื่อจะกรองไอ้น้ำบักนาวที่ที่กรองหยาบไว้นะคะที่ที่ยายน้องกรองหยาบไว้นะคะก็ใส่ผ้าขาวบางอ่าก็เอามาคลุมคลุมตรงนี้แหละค่ะคลุมคลุมตรงหม้อนี่แหละค่ะคลุมดีๆนะคะอย่าอย่าให้เขาหลุดลงไปเด้อค่ะเด้อเศษเขามันจะเยอะนะคะถ้าเขาหลุดนะคะอ่าเราก็ดึงดึงไอ้ตรงนี้ให้มันให้มัน ตึงๆนะคะดึงตึงๆอ่า เฮ็ดให้ตึงๆไว้นะคะ จ้าเราก็จะได้กรองนะคะจะได้กรองโดยการเอาเอาน้ำบักนาวนะคะน้ำบักนาวที่เรากรองหยาบไว้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าที่เรากรองหยาบไว้นะคะเอาลงเอาเอาลงมาใส่นะคะอ้าวกรองกรองเลยนะคะก็ค่อยค่อยกรองค่อยเทนะคะตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไหลดีนะคะมันก็ไหลดี <laughs> เพราะว่าเศษของเพิ่นยังบ่ทันได้อุดไอ้ผ้านะคะตอนแรกๆนะคะ จ้ะก็กรองกรองลงในหม้อนี่แหละค่ะกรองลงเลยนะคะกรองลงในหม้อ เอ็น เจ็ดสิบ ที่เรากวนไว้แล้วนะคะกวนไอ้ที่เรากวนเรานี่ที่เขากวนเป็นเนื้อครีมแล้วนะคะค่ะเทลงค่ะ จ้าเทลงกรองกรองเขาเอิ้นว่ากรองละเอียดนะคะรอบนี้คือการกรองละเอียดนะคะค่ะ จ้า อ้าวมันติดแล้วนะคะมันบ่ค่อยไหลแล้วค่ะเฮ้อก็ซาวแล้วค่ะซาวซาวซาวให้เขาไหลลงไปนะคะค่ะเอากรองลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ้าเอากะเขย่าเขย่ากวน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 นะคะเพื่อให้เขาได้ไหลเร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆให้เขาได้เร็วขึ้นกวนไปเรื่อยๆนะคะกวนไปเรื่อยๆจ้าจ้าค่ะหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะเสร็จสิ้นนะคะเฮาก็จะได้ทำการบีบนะบีบบีบนวดเอาน้ำออกพุ่นละเกือบเต็มนะคะเกือบเต็มเยอะค่ะเยอะเยอะเยอะถ้าสามไอ้สามกิโลมันเยอะนะคะขนาดหม้อน้อยนี่ยายน้องบ่อนหม้อน้อยๆนะคะสามกิโลนี่ค่ะอ่าเพราะว่ายายน้องจะใส่ไอ้ ไอ้หก หกลิตรหกลิตรแล้วก็เสริมนิดหน่อยนะคะเสริมนิดหน่อยพอมันสามกิโลยายน้องก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกลิตรนึงนะคะเพิ่มเพิ่มน้ำเข้าไปอีกลิตรลิตรนึง อ่าเพิ่มเข้าไปอีกลิตรนึงก็จะเป็นไอ้สามสามเก้าไอ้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 หกไอ้ หกสามสิบแปดนะคะสิบแปดแต่ยายน้องใส่สิบเก้าลิตรนะคะสิบเก้าลิตรก็จะรวมไปถึงไอ้น้ำบักนาวเฮากับประมาณยี่สิบลิตรนะคะประมาณยี่สิบลิตรอยู่ตรงนั้นอยู่ในหม้อนี่ค่ะประมาณยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อจากนั้นก็เอาขึ้นตั้งไฟนะคะตั้งไฟโอ้ยไฟกระดับนะคะเพื่อนๆจ๋าไฟดับ ไฟฟ้าดับก็ยายน้องก็ได้ไต่เทียนนะคะไต่เทียนนะ <laughs> ค่ำแล้วมันคับตัวสิเฮ็ดแล้วแล้วก็เพื่อนๆค่ำมากเลยมืดนะคะค่ะหลังจากนั้นก็เอาขึ้นตั้งไฟโอ้โหเตาแก๊สเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะดีมากๆนะคะตอนไอ้ต้านทานนะคะต้านทานหม้อที่ใหญ่ๆได้นะคะที่ใหญ่ๆแล้วก็น้ำหนักเยอะๆนะคะการนั่นแหละค่ะเอาเขาขึ้นไปใส่แล้วเขาก็กวนนะคะกวนกวนตั้งไฟกวนนะคะกวนเพื่อให้เขาสุกจังไดล่ะค่ะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาสุกถ้าเขาสุกแล้วมันจะสามารถเก็บได้โดนนะคะเก็บได้โดนเก็บได้ใส่เป็นปีๆได้แล้วค่ะสำหรับน้ำยาล้างจานที่สูตรที่ยายน้องเฮ็ดนะคะว่าจะใส่ได้เป็นปีเลยนะคะจะบ่มีคำว่าเสียบ่เสียบ่บูดบ่เน่านะคะเฮาก็กวนกวนไปไล่เดียวกันนะคะเด้ออย่ากวนตัดถ้าเฮากวนตัดนี่มันจะเกิดฟองแล้วมันจะกวนยากไงถ้ามันเกิดฟองก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้เขาเกิดฟอง จ้าเฮากวนไปเรื่อยๆนะคะกวนไปเรื่อยๆกวนจนหม้อเขาเริ่มฮ้อน หม้อหม้อจะเริ่มฮ้อนนะคะเพื่อนๆจ้ากวนไปไล่เดียวกันนะคะกวนให้ถึงก้นหม้อหรือตูดหม้อที่เฮาว่าแหละเนาะจ้ะเนาะอ่าเพื่อบ่ให้เขาติดก้นหม้อจังได๋ล่ะค่ะเขาจะไหม้ไหม้แล้วก็เขาไหม้ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดบ่ถึงกวนบ่ถึงนะคะกวนไปเรื่อยๆค่ะกวนไปความร้อนของเขาก็จะเริ่มร้อนเริ่มนี่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ้าอ่าเหตุให้คือให้ให้เขาสุกจังได๋ล่ะค่ะแล้วเฮาก็รอนะคะขณะที่เฮากวนร้อนๆเนี่ยเฮารอรอให้ฟองของเขาน่ะรอให้ฟองของเขาเขาจะขึ้นเป็นฟองนะคะเขาเอิ้นว่าหม้อหม้อเขาเริ่มขึ้นนะคะเพราะมันเดือดเดือดแบบว่ามันมันไอ้ไอ้มันนี่ขึ้นคักๆหมายถึงเขาสุกเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างเขาสุกหมดแล้วนะคะเขาก็มันก็จะจะ มันจะเป็นฟองเป็นฟองปุ่มขึ้นมาเป็นฟองขึ้นมาทำฟองดันหม้อขึ้นมาเฮาก็อย่าให้เขาได้เต็มหม้อแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ ก็ ถ้าว่า ตามปกติแล้วก็ตามปกติยายน้องก็จะใส่ขมิ้นนะคะเพื่อผสมให้ให้สีสันให้เขาได้มีสีสันขึ้นมาแต่ว่ารอบนี้ก็คือผงขมิ้นยายน้องมันหมดละมันหมดที่ยายน้องทำดูๆนะคะก็บ่เป็นหยังค่ะแม่นเฮาบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะคะสำหรับสูตรการเฮ็ดนะคะก็แล้วแต่เฮาอยากใส่นะคะแต่สีผสมอาหารก็บ่ใส่นะคะบ่ใส่เพราะสีธรรมชาติของเขามันจะเหลืองของเขาอยู่แล้วนะคะมันจะเหลืองเหลืองของเขาอยู่แล้วที่ยายน้องเว้าถึงขมิ้นก็คือเขาจะรักษารักษามือผิวไอ้รักษามือเวลาเฮาใส่เวลาเฮาล้างถ้วยล้างจานนะคะค่ะเขานั่นล่ะเขาจะเขาจะ เขาจะมีไอ้ ไอ้คือสมุนไพรยังไงคะสมุนไพรเขาจะไอ้ นี่ขอไอ้สำหรับผิวนะคะสำหรับผิวอ่าเขาจะดูแลผิวนะคะสำหรับขมิ้นนะคะค่ะเขาก็กวนจังซี่ล่ะค่ะกวนไปเรื่อยๆหม้อก็เริ่มร้อนแล้วค่ะหม้อร้อนแล้วค่ะ หม้อใหญ่ๆร้อนแล้วค่ะ หม้อหม้อใหญ่หม้อใหญ่ยี่สิบลิตรจังเลยล่ะค่ะยี่สิบลิตรนะคะนี่ค่ะอ่า ค่ะเขาก็กวนกวนไปไล่เดียวกันค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าอย่าอย่ากวนหลายด้านถ้าเขากวนหลายด้านมันจะเกิดฟองมันจะตีฟองขึ้นมาก่อนเราจะสังเกตบ่ได้นะคะเราจะสังเกตบ่ได้ค่ะการสังเกตก็คือสังเกตตรงฟองเขาเนี่ยค่ะอ่าอ่าแล้วเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะฟองเขาเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะนี่แหละคือคือการขึ้นฟองของเขานะคะอ่าเขาก็พยายามเบิ่งนะคะเบิ่งเบิ่งเขาจะขึ้นฟองนะคะอย่าให้เขาล้นหม้อแล้วก็ถ้าล้นแล้วเหียคักครับครับเตาแก๊สแล้วว่า เพื่อนๆจ๋า <laughs> อ่าช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋ารอรอรอนะคะรออ่าเขาก็เริ่มแล้วค่ะฟองเริ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะเยอะแล้วนะคะไอ้บ่แม่นฟองจากไม้กวนไม้พายที่เฮา ไอ้กวนแล้วมันมันขึ้นฟองเด้อค่ะบ่แม่นเด้อค่ะเพราะว่าเฮาคอยอยู่แล้วนะคะอ่ารอรอเพื่อให้เขาขึ้นไปฟองพอเขาเริ่มเขาเริ่มจะขึ้นแล้วก็เริ่มจะขึ้นเต็มที่นะคะเขาจะขึ้นเต็มที่ในการขึ้นขึ้นหม้อของเขานะคะเขาก็รอนะคะค่ะเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะคะอ่าฟองเขาก็จะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นนะคะเมื่อเขาจะเต็มหม้อเขาก็ปิดไฟทันทีแล้วค่ะปิดไฟแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า จ้าเขาก็ปิดไฟ เขาก็ปิดไฟนะคะถ้าถ้าถ้าฟองตัวนี้มันโป่งขึ้นมาถึงปากหม้อเมื่อใดเขาก็ปิดไฟทันทีนะคะเพื่อนๆอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆ เออ แต่ก็สงสัยว่าหม้อยายน้องนี่เป็นจั่งใดน้อเนาะจ้ะแต่ว่าก็เข้าใจเข้าใจเลยเด้อค่ะเด้อว่าเฮาจะเฮาจะให้ให้ฟองตัวนี้ขึ้นเต็มหม้อแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะกวนไปเรื่อยๆนะคะกวนกวนจนกว่าจนกว่าฟองเขาจะเขาจะพุ่งขึ้นมาเต็มหม้อนะคะเดี๋ยวเขาคือเขาขึ้นมาแป๊บเดียวนะคะเขาจะต้องรีบปิดนะคะถ้าบ่รีบปิดนั้น เขาจะล้นค่ะเขาก็จะล้นหม้อไงคะเขาจะล้นหม้อเพราะว่าหม้อเขามันเต็มหม้อเขาเต็มแม่นแม่นมันสิอยู่ครึ่งหม้อถ้ามันขึ้นมันก็จะล้นคือกันนะคะมันก็จะล้นคือกันค่ะเพื่อนๆจ้าจ้าเขาก็รอเวลานะคะรอเวลาจักนิดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นมาในหม้อนะคะรอเวลาเวลาเขาขึ้นเขาก็ขึ้นแป๊บเดียวนะคะแต่เขาขึ้นมาเขาก็ต้องรีบรีบในการปิดไฟนะคะปิดไฟกันบ่ซั่นเขาก็จะล้นหม้อที่ยายน้องว่าแล้วกันนะขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วเต็มแล้วปิดปิดค่ะปิดจะปิดไฟได้แล้วจ้าจ้า จ้าเพื่อนๆจ๋าค่ะหลังจากที่หม้อมันขึ้นสูงขึ้นฟองขึ้นสูงขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะได้รีบเตรียมทำการปิดแก๊สนะคะปิดแก๊สนะคะขณะที่เราเราปิดแก๊สแล้วเราก็กวนๆคนๆไปจักหน่อยนะคะเพื่อบ่ให้ไอ้ตรงตูดของเขานะคะตรงตูดตรงก้นหม้อนะคะตรงก้นหม้อเขาจะเกิดการไหม้ขึ้นมานะคะเราก็กวนไว้ซะก่อนกวนคนให้เขาคลายความเย็นลงจักหน่อยนะคะเนาะจ้าค่ะหลังจากนั้นเราก็ จะเอาเอาไม้พายไม้พายเก็บนะคะเก็บไม้พายเก็บไม้พายแล้วก็รอทิ้งหม้อไว้ให้เขาเย็นนะคะปล่อยให้หม้อเย็นเย็นกับพู้นแล้วหม้อซั่วสิเย็นกับมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะหลังจากที่หม้อเย็นแล้วก็เราก็กรอกค่ะกรอกหาผลิตภัณฑ์มาใส่ค่ะเก็บไว้ได้อันนี้จะเก็บไว้ใช้ได้เป็นปีนะคะค่ะถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอกราบขอบคุณเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ๋าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อจ้ะเด้อที่มีให้แก่ยายน้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายน้องก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย